แม่แม่เตรียมตัวเฮ ไรอัลกาจบัณฑิตมีลุ้นที่จะได้ขึ้นรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้กันด้วย สวัสดีครับ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอัลที่น่ารักทุกคนทุกท่าน เป็นที่ทราบกันดีครับ กับรางวัลแห่งเกียรติยศแห่งศักดิ์ศรีนะครับ ของศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านต่างหมายมั่นปั้นมือที่อยากได้มาครอบครอง นั่นก็คือรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครับ ตั้งแต่วินาทีแรกนะครับ ที่คมชัดลึกอวอร์ดได้ทำการเปิดโหวตเพื่อให้แม่ๆของศิลปินแต่ละคนแต่ละบ้าน ได้ส่งแรงรักได้ส่งแรงใจได้ลงคะแนนโหวตให้กับศิลปินที่ตัวเองรักตัวเองเชียร์ตัวเองชอบนะฮะต้องบอกเลยครับว่าสาขาหรือว่าสิ่งที่รางวัลที่ขับเคี่ยวกันแบบดูเดือดแล้วก็เข้มข้นเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นครับ เค เอ สาม สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับ ซึ่งเป็นสาขาที่ขับเคี่ยวด้วยมวลมหาชนด้วยมวล เอฟ ซี นะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่มีแม่ๆที่มีศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านมีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับเยอะกันทุกบ้านเลยฮะ แต่ละบ้านต่างคนต่างไม่ยอมเนี่ยดูได้จากตั้งแต่วันแรกที่เปิดโหวตครับ โอ้โหขับเคี่ยวกันมาแบบ ตามชิดติดกันอยู่ตลอดครับ ผัดกันขึ้น ผัดกันลง ผัดกันขึ้น ผัดกันลง มาโดยตลอดนะครับ นั่นมองให้เห็นอะไรครับ นั่นมองให้เห็นว่า ความรักของ เอฟ ซี แฟนคลับที่มีต่อศิลปินเนี่ยนะฮะแต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ยโอ้โห มหาศาลจริงๆครับ รวมไปถึงครับบ้านของน้องไรอัลกาจบัณฑิต นี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ แม่ๆเนี่ยโอ้โหต่างทุ่มเทรัก ทุ่มเทใจ ทุ่มคะแนนโหวตกันแบบสุดตัวสุดติ่งเลยก็ว่าได้ ให้แบบสุดๆทุ่มแบบสุดๆเพื่อลูกชายแห่งชาตินะฮะและสิ่งที่ทำให้แม่ๆเองครับ ใจชื้นนะครับ เนื่องจากว่า พรุ่งนี้ครับ กับรางวัลนี้จะได้ประกาศแล้วล่ะว่า รางวัลเกียรติยศในครั้งนี้จะเป็นศิลปินท่านใดได้มาครอบครองนะครับ กับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนี่ย Popular Award สาขาเนี้ยนะครับ ซึ่งงานจะจัดขึ้นที่ True Icon ชั้น เจ็ด นะครับ True Icon ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามครับนะและก็สิ่งที่ทำให้แม่ๆใจชื้นขึ้นมาอีกหนึ่งรอบก็คือการที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ ได้ออกมาโพสต์ครับ คือโพสต์นี้เลยครับ เนี่ย สิบสี่ พฤษภาคมนี้มาลุ้นไปกับไรอัลกาจบัณฑิต รางวัล Popular Vote สาขาลูกทุ่งยอดนิยมคมชัดลึกอวอร์ด เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะแม่ๆครับ ทุกคนใจชื้น มีความหวังมีความสุขเมื่อยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ ต้นสังกัดของน้องไรอัลกาจบัณฑิตได้มาโพสต์ไว้แบบเนี้ยนะครับ แน่นอนเลยครับว่ารางวัลนี้ครับเป็นรางวัลเกียรติยศ เป็นรางวัลแห่งศักดิ์ศรี เป็นรางวัลที่ยืนยันการันตีว่าศิลปินคนนั้นครับ ดีเด่นมีชื่อเสียงจริงนะครับ แล้วก็แม่ๆเองก็หลายๆคนครับ ได้คาดหวังกับรางวัลรางวัลนี้กันด้วยเนาะนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าศิลปินในสาในสาขา เค เอ สาม สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนี่ยเป็นศิลปินที่มีแต่คุณภาพ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสาขา เค เอ สาม เนี่ยศิลปินเนี่ยโอ้โหคุณภาพนี่คับแก้วเลยครับในแต่ละในแต่ละคนแต่ละท่านในในแต่ละตัวของศิลปินอืมนะครับจนมีแคนดิเดตอยู่สามตัวเต็งนะครับ ที่หลักๆที่จะลุ้นครับขึ้นรับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งรางวัลนี้น้องก็ได้มาในปีที่แล้วนั่นเองนะครับเห็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละแล้วก็ทางน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับรวมไปถึงครับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเนี่ยและงานนี้ครับน้องเองก็น่าจะได้เข้าร่วมด้วยนะครับเพราะว่าวันที่สี่น้องก็มีงานนะมีงานนะครับแต่ว่าก็อยู่ในโซนกทมนะครับงานของคมชัดลึกอวอร์ดน่าจะเริ่มในช่วงเย็นๆนะครับช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับที่ True Icon ชั้นเจ็ดนะครับ แม่ๆนะ และสิ่งที่ เนี่ยครับ เหนือกว่าคำว่ารางวัลเนี่ย นะครับ คือสิ่งที่เหนือกว่าคำว่ารางวัลนะครับ ก็ได้คุยกันกับแม่ๆหลายคนหลายท่านนะครับหลังจากที่หลายๆคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเองได้ทำข่าวหรือว่าเล่าข่าวในเรื่องของน้องไรอัลลงป่าในเรื่องของรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด นะครับแม่ๆหลายคนหลายคนหลายท่านครับก็ได้เม้นได้ทักทายกันคุยกันทางทางเม้น นะครับ อืมหลายคนก็บอกว่า ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้แม่ก็ไม่เสียใจ ยังไง ลูกชายก็ชนะ แล้วก็อยู่ในใจแม่ เสมอ เนี่ย ซึ่งผมเองได้อ่านได้เห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะ รู้สึกว่า มัน มันเหนือเหนือกว่ารางวัลฮะ อ่า ก็คือกำลังใจฮะ นี่แหละ นะครับกำลังใจ ของไรอัลเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า มีเต็มร้อยอยู่แล้ว นะครับแต่อย่างไรก็เถอะ เนาะแม่แม่เนาะ รางวัลก็เป็นสิ่งยืนยันการันตีเป็นรางวัลเกียรติยศที่เอามาประดับในในในความ ที่เราเป็นศิลปิน เนาะในตัวของศิลปินนะครับเพื่อยืนยันการันตีได้ว่าเราเนี่ย เป็นศิลปินแบบมีคุณภาพเป็นศิลปินแบบ มีชื่อเสียงเป็นศิลปินแบบ มี คนรัก นะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนก็อยากได้มาครอบครองคือรางวัลตรงนี้ แต่ถ้าจะมอง กับ รางวัล ที่ตัวศิลปินเองได้รับ มาโดยตลอดนั่นคือกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ครับ อย่าลืมนะครับว่า ศิลปิน นะครับถึงหน้าตาจะหล่อหน้าตาจะสวยเสียงคุณจะดีถ้า นะครับความประพฤติ กริยามารยาท การกระทำ ไม่น่ารัก นะครับ มันก็ขาดการสนับสนุนจาก เอฟ ซี แฟนคลับ เพราะฉะนั้นครับศิลปินจะดีจะเด่นจะดังได้ครับสิ่งที่ทำให้ศิลปินมีชื่อเสียงได้ครับ เหนือกว่ารางวัลนะฮะทุกรางวัลนั่นก็คือครับ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละ เป็นตัวการันตียืนยันนะฮะ ว่า ศิลปินคนนั้นน่ะ มีคุณภาพแค่ไหน ถ้าศิลปินคุณภาพไม่มี นะครับก็ดูได้จากฐาน เอฟ ซี แฟนคลับกันแล้วกัน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี แฟนคลับเยอะ นั่นบ่งบอกเลยครับว่า ศิลปินคนนั้นครับมีคุณภาพจริงฮะ ถ้าไม่มีคุณภาพครับ เอฟ ซี แฟนคลับ คงจะไม่ตาม support คงจะไม่ตามเยอะ คงจะไม่ให้กำลังใจเยอะ เหมือนน้องไรอัลกาจบัณฑิตอยู่ในขณะนี้แน่นอนใช่ไหมครับแม่ๆครับนะ ในเรื่องราวดีๆ สิ่งที่ดีๆครับ ความประทับใจความชื่นมื่น นะครับ สิ่งที่เป็นฮิวใจสิ่งที่ทำให้แม่ๆมีความสุขเนาะ ในตัวของลูกชายแห่งชาติ นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สามารถเม้นคุยกันทักทายกันใต้คลิปกันได้ครับ มีความคิดเห็นอย่างไร นะครับ คลิปนี้ ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ